พากันกินลูกกิน ต้องซ่อยเหลือเจ้าของซะก่อนในมื้อฝนตก อ้าว ตั้งโตกะเมบกินหญ้าเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ล่ะ งัวข่อย คุบเข่ากินหญ้าก็เป็นเด้นี่ คัก ตัวยืนก็ยืน ตัวบ่อยากเล็มก็บ่อยากเล็มเลย กับบรรยากาศฝนตกริน เอา ความสามารถพิเศษ เอา เมบกินไป โอ้ย อยู่พัทยามีฝรั่งอาบแดด แต่ว่าอยู่บ้านข่อยมีแต่งัวอาบแดดเด้อนี่เด้อ